Mommy dance, mommy, mommy, mommy dance. It's the so easy. Mommy, ever, ever dance, ever dance, ever dance. Daddy, ever dance. It's so good. Mommy, mommy, mommy dance, mommy dance, mommy dance, mommy, mommy, mommy dance.
ฮ่า
It is so
ฮ่าฮ่า
good. Mommy, mommy, mommy dance, mommy dance.
Mommy dance, mommy dance, mommy dance,
Mommy, mommy, mommy dance.
mommy dance.
It's so good.
พักกินเหรอพักกินนมเหรอดีขึ้นไหมไหวไหมต่อไหม
So we get you open your eyes,
เฮ้ย
open your eyes,
เฮ้ย
open your eyes.
เฮ้ยเฮ้ย
Open your eyes.
เฮ้ยเฮ้ย
It's so better.
เฮ้ยไป
Can we do?
ก็ไปสิ
Can we
ก็ไปสิ
do? Can we do?
ก็เอาเลย
I can we do? Can we do?
ก็เอาเลย
It's so good.
So good.
Everybody, touch his soul,
Hey,
touch his soul,
hey,
touch his soul.
hey,
Everybody, touch his soul.
hey. เข้ามา
Everybody, body.
ขอบคุณสำหรับหัวใจจ้ะ
Drink your all you mute,
Hey ไป
all mute,
Hey,
all mute.
hey.
Drink your all your mute. Baby, so just
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
master bed.
ไป ไป
Touch with me,
เฮ้ย
touch with me,
Hey,
touch with me.
hey.
Everybody sing with me.
ไป
It's a story.
Hey, but a minute, stop,
Oh, oh my kitty, dance with me.
stop,
Oh,
stop,
oh my,
stop,
yeah, you, oh my, it's so good.
stop, stop, stop.
I,
He he said stop. He said that you wanna do I like the body อืมอีอีเอามามา one two three stop.
Stop.
He he that you got it ปุ่มตึงตึงฮันดันตะตาดะตึมเอ๊ะเอ๊ะตึมตะตะตะหนึ่งสี่ดาดีดาปูดีชแนลอุ้ยดีดาอีเจชแนลมาดาอีแซนีนะปูนีชแนลดีชานีนะปูนีชแนลเอ็นมิดิสติป He get you got it ตึงอีอีแกเนชนะนะนะอีอีแกเนชนะนะซีนานีนาปูนีชนะอ่าไม่เอาใกล้เกิน โอเค เปลี่ยน เพลงเอาเพลงอะไรคะ
เอาเพลงนี้ไหนค่ะ
เพลงเมื่อกี้เหรอ Stop He get you got it อีอีมีนะปูมีชาแนลนะซีนะปูมีชาแนลนะมันมันเน่แอบ อย่าแกล้งดิ Stop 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 ก่อน มานี่ Stop here Stop
Stop.
He get got you got it ตุ่มชุชุพูดมีชาแนลนะปุ่มชุชุพูดมีชาแนลนะซีนะนี่นะปุ่มเอ้ยเปลี่ยนเพลงแล้วเพลงนี้ไม่ได้เพลงนี้ชอบแย่งซีนตลอด เลย
I want to want to talk I this is my face.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ You can you have to see the all body ต้องให้เห็นตัวด้วยค่ะ
I just everyone.
ใช่เวลา you dance you ต้องให้เต้นทั้งตัวให้แบบเห็นแบบ from your head from your head like this
Because she was that, because she was the eye.
Can you wave ได้ไหมมานี่มา wave มามีสอนมามีสอน wave อย่างนี้หัวอย่างนี้หัวไหล่ตูดมา
Oh.
โอเค พร้อมไหมโอเค stand like this ก่อน ยืนอย่างนี้ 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 อ่า แล้วก็หัว หัว like this up แล้วก็ไหล่ นี่ดู up แล้วก็กลับมาด้วย up แล้วก็กลับ อย่างนี้ แล้วก็แล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นมา ท้อง pull up อย่างนี้ up แล้วก็หัวมาอย่างนี้ อ่ะ your turn นี่มา ดูอย่างนี้ โอเค เอาเลยดิหนึ่งสองสามฮูชุกดฮูชูแบบบึบขึ้นมาอย่างนี้ อ่ะไหนลองซิ one two three wave สิคิดไว้กินนมอีกแล้วอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเต้นนี้กัน
Hold on.
อ๋อ หมดแล้ว อิ่มแล้วใช่ไหม ง่วงนอนยังง่วง
No.
ฮะไปนอนยัง
Fish.
อ๋อ งั้น robot dance โอเค
I will go
robot dance นะ
ha.
พร้อมหนึ่งสองสามติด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 
No, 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 no. You must want to.
ไมโครโฟน มันจะเต้นก่อนไงหนึ่งสองสามติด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 ตี right ติดติดติดตี left ติดติดติดตี straight ติดติดติดตี right ติดติดอะติดตี left ติดติดอะติดตี right ติดติดอะติดตีตรง
My turn.
อ๋อ your turn your turn
Ah, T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 . Okay. I see.
อ่ะหันหน้าไปนู้น นี่ทีนี้ come back come back come back a little bit โอเคอ่ะโอเค now now you put ย่อขาด้วยเป็นกังฟูนะฮี
ฮี
ฮ่า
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 ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮึ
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 ฮ่า
ฮ่า
kick
คิ
โอเคไหมเอาใหม่ใหม่ฮึ
ฮึ
ฮ่า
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 kick
คิ
โอเค one two three ฮึ
ฮึ
เฮ
ฮ่า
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 ฮู
ฮึ
โอ้ยไม่ไม่คำอ่ะ one more time one two three ฮึ
ฮึ
เฮ้ย
ฮึ
เฮ้ย
ฮึ
เฮ้ย
ฮึ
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 เฮ้ย
ฮึ
ฮ่า
ฮ่า
kick
คิ
kick
คิ
left kick ฮึ
yes kick ฮึ
right kick ฮึ
what kick ฮึ
and then knee kick ฮึ
นี่คิกฮึ
left kick ฮึ
นี่คิกฮึ
knee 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 นี่
นี่
ดัน knee
นี่นี่
เฮ้ย ขึ้นมาอย่างงี้
ฮึ
ขอกอดทีได้ไหมอืมเฮ้ย มา one two three ฮึบ
ฮึ
เฮ้ย
ฮ่า
นี่นะบินฟู
ฮ่า
เฮ้ย
ฮึ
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 kick
คิก
kick
ฮิต
ฮึ
ฮึ
kick
คิก
kick
คิก
สวัสดี
สวัสดี
เฮ้ยเพิ่งอย่าไปใกล้ก่อนออกมาก่อนออกมา โอเคเอาใหม่นะ ฮึ
ฮึ
ฮี
ฮี
ฮ่า
ฮ่า
ฮู
ฮู
ฮึบ
ฮึ
ไฮจีฮิจาปูฮัจีฮิจาปู
ฮ่า ดูเขาไม่เจ็บ
ปูฮัจจะปิจาปูอ่ะ ทีนี้ถ้าดึงดาว pull the star ไอล่า pull the star นะ ดึงดาวฮึบชูบอย่างนี้ดึงดาวฮึบชูบใช่อ่ะอ่ะอีกข้างหนึ่งฮึบชูบ
ฮึชู
เฮ้ย
ฮึ
เฮ้ย
ฮึ
หน้าต้องเข้มหน้าต้องแบบหน้าต้อง strong face ฮึ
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 แกเป็นใคร
ฉันเป็นไทย
ฟังฉันดีๆ
ไฟใช้ได้ดี
อย่ามาทำร้ายกัน
มาทำมาตัน
กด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 ไลค์รัว
ดุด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 ได้เลย
ๆ เฮ้ย
เฮ้ย
มันยังไงกันเนี่ย
ไม่ต้องเลย
ปัดตีเข่าเลย
ไปดีเขาเลย
เธอ
เธอ
มีปัญหาอะไรปะ
เป็นใครปะ
ขอโทษขอโทษ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้จริงๆ นี่คือครั้งแรก เธอเป็นคนไวนะเนี่ยไอล่า เฮ้ย
เฮ้ย
น้องน้อย
น้องน้อย
รู้จักพี่น้อยไปซะแล้ว
ไม่ใช่พี่เราจะไม่ใช่แล้ว
เอ็ง
เอ็ง
จูกังปูตี้
จูกังปูตี้
อย่ามีปัญหากับพี่นะครับ
ชาดิเพียค่ะ
ที่นี่ผมคุม
พี่ที่ชมพู
ผมคุม
ผมคุม
คุณ
คุณ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
มันฮึดฮัดฮึดฮัดวะเฮ้ย
เฮ้ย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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ผ่านมามันคือการแสดงนะครับผม
ครับผม
รู้หรือเปล่าครับ
หนูปะเท้า
มันยังไงล่ะครับผม
มันที่สารผม
เอาละดีเอาละดี
เอาดีดีเอาดีดี
เฮ้ยตึงตึง
ตึงตึงโอ้ดี
ตึงตึงมีเรื่องแล้ว
ตึงตึงยูเอดี
นี่ตึงตึงนี่ตึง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 
ตึงตึงโอดา
ตึงตึงมีเรื่องแล้ว
ตึงตึงที่ยังเดียวไปจับไปดู
มันเติมสร้อยมาแล้วไงมันเติมสร้อยมาอะร้องเพลงต่อ one two three ตึงตึงทางนี้
ตึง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 
มันยังไงกันล่ะครับผม
ตึงตึงอ้าว
เอาเจ็บเลยเหยียบไงไม่ทิ้งขวดนมไงไม่ทิ้งไปทิ้งก่อนไหมไปทิ้งก่อนไหมคะ I want nobody nobody but you I want nobody nobody but you. 何しちよ何しよ Nobody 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 何しなんねあなしなんねあましなんであなしなんで Baby no 내리줄게 아마는 honey 아메르치 honey 아메는 뭘 먹지 마 อย่าใกล้อย่าใกล้อย่าใกล้ออกมาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวช่องปิว
นี่ครับพี่ที่ที่ได้ได้ไป
อ๋อฉันใกล้ไปเหรอ แล้วเมื่อกี้เธอไม่ใกล้เหรอ ถอยไปอีกเหรอ ตรงนี้ได้ไหม ไอ้ละคะ มันไม่มีเพลงเชียร์จะสอนหนู สู้ซ่าไหม โอเคมาตัวนี้ พูดตามแบบนี้นะ สู้ซ่า โดนแล้ว ซู อาฮะอาฮะอาปะจาปะจึอาปะจาปะจึอาปะจาปะจึอาอาฮะอาฮะอาปะจาปะจึอาปะจาปะจึอาปะจาปะจึ อาอาฮะอาฮะ Here she come here she go man I'm a ground yeah I'm much you man I'm for real อ่าฮะอ่าฮะ Hey five four five ชิชิมัน no เอ้ I'm much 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 for real อ่าฮะอ่า Don't you want I you want you baby Don't you need you much you need you now See you want tonight forever I don't want to do it just make me better
Hey, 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 hey,
มันผสมผสานอยู่นะ มันผสมผสานอยู่นะ อ่า เปลี่ยนเพลงได้ไหม
Hey, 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 hey,
อาปะชายปีปาริชุนายไปอยู่ที่ไหน อาปาริชปีไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ไหน เธออย่าไปใกล้ขนาดนั้น เธอจะทำไรมา เธอไปทำไร เธอกินอะไรมา เธอ เธอกินอะไรมา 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 โอ้ เธอคงกินเยอะไป คงกินเยอะไปในวันนี้ เธอคงกินเยอะไป คงกินเยอะไปจริงๆ ฉันคงไม่รู้ว่าจะทำยังไง เธอจะรู้ไหมว่าตัวฉันยังไง โอ้ย ยังมีคนอุตส่าห์พูดว่าประสานเสียงได้เพราะมากครับ